สวัสดีค่ะ ไปเก็บหอยกันค่ะทุกคน ไปเจอกันอยู่หาดนะคะ
มาค่ะทุกคน เก็บเลยจ้า บ่เว้าหลายจ้า บ่เว้าหลาย เก็บเอา เก็บเอาค่ะ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ ฟ้าวแล้วนะคะเนาะ อากาศดีดีจ้า มื้อนี้อากาศดีแฮง ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะ ตรงนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ค่อยใหญ่ปานใดจ้ะตรงนี้ เยอะมาก เยอะสุดๆ เลยนะคะทุกคน ก็เก็บเอา เก็บเอาจักหน่อยนะคะเนาะ ก็ให้ทุกคนได้เห็นนำนาง สะออนนำนางนะจ๊ะ ฟินๆ อีกแล้วจ้ะ ฟินๆ ฟินๆ อยู่ประเทศนี้เนาะค่ะเนาะ มันหลายคักหลายแน่ เออ งามหลายจ้ะทุกคน อู้ สะออน สะออน ไปไป อ้ายไปเสิร์ฟค่ะมื้อนี้ อ้ายมาแล้วค่ะทุกคน นางย่างมาฮอดนี่ก็ไกลเติบ อ้ายมาฮอดเหรอ สงสัยคลื่นบ่ดี หรือจั่งใดนะคะเนาะ เออ ไปค่ะทุกคน เก็บเอาพอม่วน กินแซ่บๆ นะคะเนาะ เอ้ย สะออน สะออนจ้ะ สะออน สะออน มึงอยู่ล่ะ เออ นะ นี่ค่ะ เออ แน่นคักค่ะทุกคน แน่นคัก ถุงมือนางก็บ่ได้ใส่ นางฟ้าวออกบ้าน อุ้ย น้ำมาแล้วจ้า ไปค่ะทุกคน เมือแล้ว อ้ายมาฮอดแล้ว ใส่เติบบ่ม่วนหรือจั่งใด ไปจ้า กลับอีหลีจ้าบัดนี้ เอาจุ่มเดียวนี่นึง เอาไปพอกินค่ะทุกคน เอาไปแต่พอกิน โอ้ย สวยงามมากเลย สะออนเนาะค่ะเนาะ เออ สะออนหลาย นางว่าสิเซาเด้อค่ะทุกคน มันหยุดบ่ได้ไหมจ้า <laughs> เบิ่งมันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ มันก็หยุดบ่ได้ หยุดไม่ได้นะคะเนี่ย นั่งอยู่โขดหินหอยค่ะทุกคน นั่งโขดหินหอย หอยหิน เอา แต่ละกล้องหนู พาแต่เก็บหอยบ่เบิ่งมือเจ้าของเนาะค่ะเนาะ พุ้นผู้บ่าวย่างมา ผู้บ่าวเดินมาค่ะทุกคน เออ ใช่ละ สะออนหลายจ้า นางบ่ตั้งกล้องเด้อค่ะทุกคน กล้องมันสิล่มเนาะค่ะเนาะ ขาตั้งกล้องนางบ่มี อันใหญ่ๆ งามๆ เนี่ยค่ะ เอาไว้นี่ก่อนนะ โอ้ย งามหลายจ้ะ สะออน งามหลาย งามแฮง นี่ค่ะทุกคน งัดเอา เอาตรงนี้จักหน่อยนะคะเนี่ย โอ้ย เป็นพืชเดียวกันไปเบิดเอาโลดเนาะค่ะเนาะ เอามีฮอดยางอีหยังไปค่ะ โอ้ งามงามงามค่ะทุกคน สะออนคัก ลูกนี้ใหญ่มากเลย เอา ได้ละ มันลื่นค่ะทุกคน เอาว่าสิเซาแต่โดนเลยเด้อค่ะนี่ ลืมจนลืมคาว ไปจ้า กลับแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้นะก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชม คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า ไปมื้อลุนค่อยมาเก็บอีกจ้า คุณเด้ มือยังหยิบหยิบเอาอยู่จ้าทุกคนเอ้ย มันหยุดบ่ได้ไหมจ้า เอ้ย มันหยุดบ่ได้ มันหยุดบ่ได้ อ่ะ ไปอีหลีบัดนี้จ้า ไปอีหลี เบิ่งจ้า งาม งามค่ะทุกคน เต็มภูเขาเอาโลด โอ้ย บางหม่องขึ้นจนบ่มีหม่องสิขึ้นเนี่ยค่ะ นี่จนแบบว่าอัดๆ กันเลยจ้านี่ พุ้นน่ะ โอ้นะ ขึ้นจนสิบ่มีหม่องขึ้นค่ะทุกคน ขึ้นหลายจนแบบ จนเป็นตาย้านแหมจ้า <laughs> นางสิว่าจังใด <laughs> จนน่ากลัวค่ะทุกคน สะออนเนาะค่ะเนาะ โอ้ นะ งามคักจ้าทุกคน โอ้ย เริ่มตากแดดจ้า เริ่มตากแดดมันก็เลยอันนี้เนาะค่ะ เริ่มแบบแห้งน้ำ เดี๋ยวน้ำจักหน่อยน้ำขึ้นค่ะทุกคน งามคักงามแน่ อู้ สะออนเนาะจ้า สะออน จักหน่อยน้ำขึ้นค่ะทุกคน พุ้นนะ อุ้ย น้ำมาแล้วจ้า พุ้นนะ ฮอดพุ้นแล้ว เออ งามงามจ้า งามงาม เยอะมากค่ะทุกคน สวยงาม เอาจักหน่อยนะจ๊ะ ตรงนี้ด้วยจ้า งามหลายหลายค่ะทุกคน งามคักงามแน่ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ เยอะมาก โอ้ สะออน สะออนค่ะทุกคน สะออนจนงามคัก งามงามค่ะ เยอะมากเลย สะออน สะออน สวยงามมาก เบิ่งค่ะทุกคน ทุกพื้นที่เลย ทุกอณูทุกพื้นที่เลยนะคะ ตรงนี้หน่วยน้อยค่ะ นางพาไปเก็บหม่องใหม่ จั่งหน่วยใหญ่กว่านี้จ้า พาสู่เบิ่งซื่อค่ะทุกคน มันงามแหม มันงามคักเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เออ นะ อันนี้ก็ถือว่าโตเด้อค่ะนี่ ลูกใหญ่อยู่ แต่ว่าก็หม่องนางสิไปเก็บนี่ใหญ่กว่านี้เนาะจ้าเนาะ คือคลิปก่อนที่นางไปเก็บน่ะ เนาะค่ะ ไปเก็บเอาจักหน่อยค่ะทุกคน ตรงนี้มันหน่วยน้อย พุ้นเด้ ก็บ่น้อยเด้อค่ะ ใหญ่ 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 นั่นล่ะ โอ้ย สะออนแหมจ้า มันงามโพดโพแท้ งามคักแท้จ้ะ เยอะมาก เยอะสุดๆ เลย ตรงนี้ลูกใหญ่ค่ะทุกคน อดบ่ได้ เก็บจ้า เก็บเอาจักหน่อย โอ้ย ใหญ่ไปเบิด ใหญ่ส่ำกันเบิดเลยจ้า เดี๋ยวมื้อรุ่นนางพามาเก็บเอาตรงนี้อีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย เก็บง่ายพร้อมจ้าทุกคน เก็บก็ง่าย พุ้นน่ะ เอ้ย งามๆ